น้องไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะคะ
ตอนนี้น้องไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะคะ
พี่ใหม่ก็เศร้ามากเลยไม่ได้เลี้ยงน้องแล้วใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะทุก
สวัสดีค่ะทุก
สวัสดี
คน
คน
ค่ะตอนนี้นะคะเราเพิ่งไปรับแม่หนึ่งออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะทุกคนวันนี้เรามีข่าวแจ้งนะคะทุกคนเนื่องจากว่าคลิปก่อนหน้านี้นะคะเราทำคลิปอะไรบ้างพี่ใหม่
เราทำคลิปแม่หนึ่งท้อง
แม่หนึ่งท้องค่ะ
เออแม่หนึ่งท้องมีการตรวจการตั้งครรภ์ใช่ไหมคะแล้วก็อีกวันหนึ่งที่แม่หนึ่งย้ายบ้านใช่ไหมคะพี่ใหม่แล้วถัดจากวันที่ย้ายบ้านนะคะเกิดอะไรขึ้นคะ
นะคะ น้องไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะคะ น้องไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะคะ
ก็ตอนนี้แม่หนึ่งออกจากโรงพยาบาลมาเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศที่แม่หนึ่งเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวนะคะทุกคน
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอ เธอได้ เสมอ
เหตุการณ์นี้นะคะก็เกิดขึ้นในวันที่หกกันยานะคะซึ่งหกกันยาก็เป็นวันเกิดของแม่เกดนั่นเองนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์แม่หนึ่งกันนะคะว่าตอนนี้แม่หนึ่งเป็นยังไงบ้างนะคะหลังจากที่รักษาตัวแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลมานะคะ เป็นไงบ้างคะแม่หนึ่ง
เศร้าค่ะทุกคน ตอนนี้น้องไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะคะ
เกิดอาการยังไงคะแม่หนึ่งเล่าให้น้องๆฟัง
เออแม่หนึ่งตกดึกมามันปวดท้องค่ะ ปวดท้องแล้วก็รู้สึก มีเลือดไหลออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยไปหาหมอ
หมอก็บอกว่าไม่ทันแล้วนะคะ
ไม่ทันแล้วน้องหลุดไปแล้วค่ะ
น้องไม่อยู่แล้วใช่นะคะทุกคนนี่ก็เป็นแจ้งเหตุข่าวร้ายให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะจะได้รู้ว่าเดี๋ยวเผื่อว่าแม่หนึ่งถ่ายคลิปแล้วก็วิ่งเดี๋ยวทุกคนจะเป็นห่วงน้องในท้องเนาะ นี่แม่หนึ่งเสียใจมากเลยแม่หนึ่งร้องไห้หลายรอบแล้วนะคะทุกคนส่งกำลังใจให้แม่หนึ่งด้วยนะคะพี่ใหม่ก็เศร้ามากเลยไม่ได้เลี้ยงน้องแล้วใช่ไหมคะคือตอนที่ตอนที่ตรวจท้องตั้งครรภ์แบบว่าเราดีใจมากเลยเนาะทุกคนแบบต่างดีใจแล้วก็พี่ใหม่ร้องไห้เลยอยากมีน้องมากนะคะและตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้แม่หนึ่งนะคะให้แม่หนึ่งแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงไวๆเนาะแล้วก็มาถ่ายคลิปกับพวกเราต่อนะคะแม่หนึ่งนะถ้าน้องอยากมาเดี๋ยวน้องก็จะมาอีกรอบหนึ่งนะคะแม่หนึ่งสู้ๆนะคะทุกคนสามารถส่งกำลังใจคอมเมนต์มาให้กำลังใจแม่หนึ่งได้เลยนะคะใต้คลิปนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเราให้แม่หนึ่งไปพักผ่อนก่อนเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย